นายกรัฐมนตรีอนุทิน ก็ได้โพสต์ข้อความ ระบุว่า นายกอันวาอิบราฮิมแห่งมาเลเซียซึ่งเป็นประธานอาเซียน ได้โทรศัพท์มาหาผมอีกครั้งหนึ่งเมื่อช่วงค่ำวันนี้ก็หมายถึงเมื่อค่ำวันศุกร์ ใช่เอาค่ำวันเสาร์ท่านผู้ชมฮะ โดยที่ คุณอนุทินระบุว่าเนื้อหาการสนทนาท่านได้แจ้งยืนยันกับผมว่า
ท่านได้หารือกับโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ได้พูดคุยกับผมแล้วก่อนหน้านี้
ท่านประธานาธิบดีทรัมป์มีความเห็นตรงกันกับจุดยืนของผมว่า
การเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมเป็นประเด็นที่สำคัญยิ่งในปฏิญญาที่ไทยและกัมพูชาได้ลงนามร่วมกัน
ท่านจึงได้ขอรัฐบาลไทย
เร่งดำเนินการเก็บกู้ทุ่นระเบิดให้เร็วที่สุดเพราะมีความเป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อชีวิตของคนทั้งสองประเทศ
และ ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยยังได้ยืนยันฝากนายกอันวาของมาเลเซียมาแจ้งให้ผมอีกครั้งหนึ่งว่าโค้ดคำพูดเลย
ประธานาธิบดีทรัมป์ สหรัฐ ท่านโค้ดมาเลยคุณอนุทินโค้ดมาสหรัฐอเมริกาจะไม่นำประเด็นการระงับปฏิญญาของไทยมาเกี่ยวข้องกับการเจรจาภาษีการค้าระหว่างไทยและสหรัฐที่กำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้
ท่านนายกยังเขียนว่าผมยังได้ถามท่านนายกอันวาซะด้วยว่า
ผมสามารถโพสต์ข้อความนี้ได้หรือไม่
ข้อความที่ว่าสหรัฐอเมริกาจะไม่นำประเด็นการระงับปฏิญญาของไทยมาเกี่ยวข้องกับการเจรจาภาษีการค้าระหว่างไทยสหรัฐที่ดำเนินการอยู่ อันวาตอบว่าโพสต์เลยอนุทิน
แล้วท่านก็จะโพสต์ยืนยันจากช่องทางการสื่อสารของท่านเช่นกัน
และคุณอนุทินก็บอกว่าจดหมายผู้แทนการค้าสหรัฐ
ที่ระบุเรื่องการหยุดเจรจากับไทยเนี่ยได้ถูกพิมพ์ขึ้นก่อนที่ผมจะได้คุยโทรศัพท์กับท่านประธานาธิบดีทรัมป์เมื่อค่ำวันศุกร์ สิบสี่ พฤศจิกายนครับ
ดังนั้น
ข้อมูลของผมจึงมีความเป็นปัจจุบันมากกว่าครับ
อ่านั่นก็แปลว่าได้คุยกับทรัมป์หลังจากที่ผู้แทนการค้า
บอก
มีหนังสือระงับ แล้วเข้าใจตรงกันแล้วว่าอเมริกาทรัมป์ฝากอันวามาบอกคุณอนุทินว่าอเมริกา
จะไม่เอาประเด็นเรื่องการระงับปฏิญญาของไทยเนี่ยไปเกี่ยวกับการเจรจาภาษีการค้าไทยสหรัฐค่ะ
คือก่อนหน้าที่นายกโพสต์เล่าครั้งแรกอ่ะ มีความเข้มข้นมาก ตั้งแต่การบอกกับสหรัฐไป ว่า เราพร้อมจะร่วมมือกับนานาชาตินะ แต่เราไม่พร้อมเป็นอันขาดเลย กับการที่จะมีเพื่อนบ้าน ข้อความประโยคสำคัญเนี่ยท่านผู้ชม ที่ระบุเนี่ยนะฮะท่านผู้ชม นั่นก็คือรัฐบาลไทยพร้อมร่วมมือกับทุกชาติเพื่อเสริมสร้างเสถียรภาพในอาเซียนแต่รัฐบาลไทยไม่ต้องการจะมีความสัมพันธ์ใดๆต่อไปกับประเทศเพื่อนบ้านที่ไม่มีความจริงใจและคอยคุกคามอธิปไตยของเรา นอกจากนั้น ก็ยังบอกได้นะครับท่านผู้ชม ในวันแรกที่บอกว่าคุยกับทรัมป์เนี่ย คุณอนุทินสรุปว่าผมได้ย้ำกับทรัมป์ไปได้ด้วยว่ารัฐบาลไทย ไม่มีเจตนารุกรานกัมพูชา แต่มีความพร้อมจะดำเนินการตอบโต้เพื่อปกป้องอธิปไตยและเกียรติภูมิ และสร้างความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของคนไทยทุกคน นอกจากข้อก่อนหน้านี้ที่ย้ำว่ารัฐบาลไทย จะระงับ การดำเนินการภายใต้เนื้อหาที่ระบุในปฏิญญากัวลาลัมเปอร์
จนกว่ากัมพูชาจะยอมรับว่าตนมิได้ปฏิบัติตามและได้ละเมิดเงื่อนไขดังกล่าว
และกัมพูชาจะต้องมี
คำแถลงขอโทษประชาชนชาวไทยในกรณีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ภูมะเขือซึ่งทำให้ทหารของไทยได้รับบาดเจ็บและสูญเสียอวัยวะ
แล้วก็ย้ำว่ารัฐบาลไทยทรงสิทธิ์ในการที่จะตอบโต้ใช่ไหม
ใช่ค่ะดำเนินการใดๆรัฐบาลไทยทรงไว้ซึ่งสิทธิและมีอำนาจที่จะดำเนินการใดๆเพื่อปกป้องอธิปไตยของประเทศและสร้างความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนชาวไทยเช่นเดียวกับประเทศอื่นๆที่พึงจะกระทำเพื่อปกป้องประเทศและประชาชนให้พ้นจากการคุกคามของต่างชาติ
โดยใช้คำว่า รวมถึงคุณอนุทินเล่าว่าได้บอกกับผู้นำสองประเทศคือทรัมป์กับอันวา ที่เป็นสักขีพยานในปฏิญญากัวลาลัมเปอร์ ให้แจ้งไปที่นายกกัมพูชาให้เคารพและปฏิบัติตามปฏิญญาอย่างเคร่งครัด และมีความจริงใจต่อประเทศทั้งสี่ที่ร่วมกันลงนามในปฏิญญาเมื่อ ยี่สิบหก ตุลาที่กัวลาลัมเปอร์ นี่ฮะ อันนี้เนี่ยเข้มแล้วก็เกิดประเด็นขึ้นมาเกี่ยวกับผู้แทนการค้า กระทั่งคุณอนุทินบอกว่า อันวามา confirm แล้วว่าทรัมป์ จะไม่นำเอาประเด็นการระงับปริญญาของไทย มาเกี่ยวข้องกับการเจรจาภาษีการค้า ท่านผู้ชม นอกจากนั้นเมื่อวานนี้ก็รอกันอยู่เพราะคุณอนุทินบอกเดี๋ยวทำอ้าวเดี๋ยวอันวาจะโพสต์เหมือนกันที่สุดอันวาก็โพสต์ช่วงบ่ายแก่ๆเมื่อวานนี้ อันวาอิบราฮิมนายกมาเลเซียประธานอาเซียน ได้โพสต์ข้อความสำคัญ ท่านผู้ชมฮะ ข้อความสำคัญของอันวา คือ ทั้งทรัมป์ทั้งฮุนมาเนตกับอนุทิน ทั้งหมดได้ยืนยันถึงความมุ่งมั่นร่วมกันในการทำให้ข้อตกลงหรือปฏิญญากัวลาลัมเปอร์มีผลบังคับใช้อย่างสมบูรณ์และมีประสิทธิภาพ และต้องคืบหน้าอย่างเป็นรูปธรรมในการกวาดล้างทุ่นระเบิด โดยไม่เกี่ยวกับความร่วมมือทางการค้าทุกรูปแบบ อาก็จะไปสอดคล้องตรงกันในเรื่อง ไม่เกี่ยวกับข้อตกลงทางการค้า แต่ที่มีประเด็นก็คือ อันวาบอก ก็แปลว่าไทย จะต้องเข้ากลับเข้าสู่ปฏิญญากัวลาลัมเปอร์นะ
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่
เพราะเราเนี่ยระงับ แต่ ในส่วนของอันวาระบุ ทั้งหมดได้ยืนยันถึงความมุ่งมั่นร่วมกันในการทำให้ปฏิญญากัวลาลัมเปอร์มีผลอย่างสมบูรณ์และมีประสิทธิภาพนี่ไง ฝั่งนายกอนุทินยืนยันว่าระงับ จนกว่าเขมรจะขอโทษรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อ่าถ้าไปดูรายละเอียด อันวาอิบราฮิมใช้โซเชียลชี้แจงจุดยืนของรัฐบาลมาเลเซีย ต่อสาธารณะประเด็นพิพาทที่ตึงเครียดไทยกัมพูชา โดยยืนยันว่าประเด็นความพยายามในการกวาดล้างทุ่นระเบิดเนี่ย
ต้องไม่เชื่อมโยงกับการเจรจาการค้าระหว่างประเทศค่ะ
นี่ฮะเมื่อวานนี้อันวาได้โพสต์ระบุว่าในระหว่างการสนทนากับโดนัลด์ทรัมป์ นายกรัฐมนตรีฮุนมาเนต
และนายกรัฐมนตรีอนุทินของไทย
เรา
ได้ยืนยันพันธกรณีของเราที่จะรับประกันการปฏิบัติตามข้อตกลงสันติภาพกัวลาลัมเปอร์อย่างเต็มที่และมีประสิทธิภาพ
อืม
เรายังเห็นพ้องต้องกันว่าต้องมีความคืบหน้าอย่างมีนัยสำคัญในประเด็นการกวาดล้างทุ่นระเบิดโดยไม่เกี่ยวข้องกับความร่วมมือทางการค้าใดๆ
อืมโพสต์ของอันวาเกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์อย่างที่เราทราบกัน เมื่อรองผู้แทนการค้าสหรัฐ
แจ้งอย่างเป็นทางการต่อประเทศไทยค่ะเกี่ยวกับการระงับการเจรจาข้อตกลงกรอบการค้าต่างตอบแทนระหว่างสหรัฐกับไทยไว้ก่อนเป็นการชั่วคราว
ซึ่งนั่นก็หมายความว่าสหรัฐ
กำลังเชื่อมโยงเรื่องการกลับมาเจรจาการค้าที่ว่านี้โดยตรงกับความมุ่งมั่นของไทยในการนำปฏิญญาร่วมไทยกัมพูชากลับมาบังคับใช้ใหม่อย่างเต็มรูปแบบ
อ่านี่ฮะ ก็อันวาก็ยืนยัน ขณะที่อีกประเด็นหนึ่ง คือมันยังมีประเด็นตัวอันวาก็ถูกวิจารณ์ มีเสียงวิจารณ์ต่อบทบาทของการเป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทไทยกัมพูชา สำนักข่าวเบอร์นามาของมาเลเซียซึ่ง รายงานถ้อยแถลงของอันวาในช่วงถามตอบเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ย ผู้นำมาเลเซียย้ำว่าบทบาทของมาเลเซีย
ในการเจรจาสันติภาพระหว่างไทยและกัมพูชาจำกัดอยู่เพียงการประสานงานและการอำนวยความสะดวกเท่านั้น
อืม
ไม่มีการกำหนดเงื่อนไขใดๆ
อันวาเนี่ยย้ำว่ามาเลเซียไม่เคยบังคับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในกระบวนการสันติภาพ แต่ทำหน้าที่แค่เป็นคนกลางในการให้เกิดการเจรจาที่สร้างสรรค์ อันวาใช้คำว่าเราแค่ประสานงานกัน ผมยังจำได้ตอนที่นายกทั้งสองประเทศคือไทยกับกัมพูชามาพบกัน ผมบอกกับพวกเขาว่าคุณเป็นคนกำหนดเงื่อนไข ผมมาที่นี่เพื่อช่วยประสานงานและส่งเสริมสันติภาพเท่านั้น อันวาบอกนะครับแม้จะถูกวิจารณ์จากบางฝ่ายแต่ไทยกับกัมพูชาก็ยังคงเชื่อมั่นในบทบาทที่เป็นกลางของมาเลเซีย โดยระบุว่าบางครั้ง
ความสำเร็จของมาเลเซียก็ก่อให้เกิดความอิจฉาบางคนรู้สึกไม่สบายใจที่เห็นประเทศเล็กๆอย่างเราได้รับความสนใจจากทั่วโลก
ขณะที่ก็ย้ำด้วยว่านายกอนุทินของไทยเนี่ย
ไม่เคยตั้งคำถามถึงบทบาทของเราเขาเพียงแต่ขอให้กัมพูชาปฏิบัติตามเงื่อนไขสันติภาพอย่างเต็มที่เท่านั้น
ขณะที่เมื่อวานนี้ อันวา ก็ยังโพสต์ท่านผู้ชม ชื่นชมทั้งไทยกับกัมพูชา คือก่อนหน้าเนี่ยอันวาโพสต์ชื่นชมนายกกัมพูชาคุณมาเนตก่อน
ค่ะ
ฝ่ายเดียว เมื่อวานนี้อันวาก็โพสต์ชื่นชมทั้งสองฝ่ายโดยระบุข้อความว่ายังไง ข้าพเจ้าขอชื่นชมความเต็มใจและคำมั่นสัญญาของราชอาณาจักรกัมพูชาและราชอาณาจักรไทย
ที่เลือกการเจรจาและความพยายามทางการทูตเพื่อให้
เพื่อให้มั่นใจว่า
การดำเนินการตามปฏิญญาสันติภาพกัวลาลัมเปอร์จะเป็นไปอย่างเต็มประสิทธิภาพและมีประสิทธิภาพ
อืม
เพื่อฟื้นฟูสันติภาพความมั่นคงและเสถียรภาพในพื้นที่ชายแดน
นอกจากนั้นก็ชื่นชมบทบาทเชิงรุกและการมีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ของประธานาธิบดีทรัมป์แห่งสหรัฐ
ในการสนับสนุนให้แก้ไขสถานการณ์ที่กำลังดำเนินอยู่โดยสันติ
สุดท้ายก็ชื่นชมความมุ่งมั่นของสองประเทศคือกัมพูชากับไทย ในการเคลื่อนย้ายอาวุธยุทโธปกรณ์หนักและทำลายล้าง รวมถึงประสานงานและดำเนินการกำจัดทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมในพื้นที่ชายแดนอย่างทันท่วงทีรวดเร็ว ข้าพเจ้าขอชื่นชมคำมั่นสัญญาของนายกฮุนมาเน็ตและคำมั่นสัญญาของนายกอนุทิน
ที่จะหลีกเลี่ยงการกระทำใดๆที่ถือว่าเป็นการยั่วยุ
และ
และจะดำเนินมาตรการต่อไปเพื่อส่งเสริมความเชื่อมั่นและความไว้วางใจซึ่งกันและกัน
ประเด็นก็คือตอนนี้ รัฐบาลไทยกลับเข้าสู่ปฏิญญากัวลาลัมเปอร์แล้วใช่ไหม เพราะเมื่อวานนี้โฆษกรัฐบาลก็ยังยืนยันว่ายัง จนกว่ากัมพูชาจะขอโทษ และรับผิดชอบรวมทั้งมีหลักประกันว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างที่เกิดขึ้นนั่นคือการเหยียบทุ่นระเบิด ทั้งหลายทั้งปวงนี้ยังเป็นประเด็นร้อนต่อเนื่อง แต่ที่แน่ๆหลังจากที่มีกระแสข่าวใหญ่ในประเทศไทยตลอดทั้งค่ำวันเสาร์และมาถึงเมื่อวาน โฆษกรัฐบาลเมื่อวานนี้ก็รีบแชร์โพสต์ทันทีของอันวา ซึ่งตอบสนองเกี่ยวกับประเด็นเรื่องภาษีการค้า แล้วก็มีการเหน็บคนที่เคยทำมาก่อนยังไง อาคุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติรองโฆษกพรรคภูมิใจไทยแชร์โพสต์ของอันวา ซึ่งออกมายืนยัน โดยคุณสิริพงษ์ระบุว่าบางคนจะต้องพยายามเอาไปผูกเรื่องชายแดนกับเรื่องภาษีทางการค้ากับอเมริกาให้ได้
อาจจะเพราะเขาเคยทำแบบนั้นมาแต่เมื่อถึงเวลาในสถานการณ์ที่ต้องตัดสินใจจะมีบททดสอบหนึ่งที่จะแสดงถึงภาวะและความสามารถในการเจรจาต่อรอง
อืม
รวมถึงบทบาทที่แสดงออกเพื่อให้บรรลุผลบางครั้งต้องรอนานกว่าจะเห็นผลแต่ครั้งนี้ออกมาเร็ว
นั่นก็ยืนยันว่าไม่เป็นปัญหา ที่เอาไปผูกเรื่องชายแดนกับภาษีการค้า กับอเมริกา คุณสิริพงศ์ก็โต้ตอบเพราะเมื่อวานนี้เพื่อไทยก็แถลง วันก่อนพรรคประชาชนก็มีท่าทีว่าเกิดปัญหาเกิดความเสียหาย ทั้งหลายทั้งปวงรอข้อที่หนึ่ง ผู้แทนการค้าสหรัฐ จะต้องยืนยันออกมาว่าไม่ระงับแล้ว ให้กลับไปเจรจากัน แต่ข้อที่เป็นที่ข้อสงสัยอยู่ข้อเดียวท่านผู้ชม โดนัลด์ทรัมป์ระหว่างที่เดินทางบน Air Force One อาสื่อก็ทักว่านี่ได้ยุติหลีกเลี่ยงสงครามได้อีกแล้วใช่ไหม ประเด็นก็คือทรัมป์บอกว่าได้พูดคุยกับนายกไทยและนายกกัมพูชา ซึ่งก็แปลว่าอนุทินกับคุณมเนตประเด็นก็คือทรัมป์พูดหลังจากได้คุยกับทั้งสองคน ก็ยังยืนยันจากการบอกกับนักข่าวว่าผมใช้ภาษีศุลกากรในการจัดการเรื่องนี้ไง
ใช่ค่ะ
คือมันจะไม่ตรงกับที่คุณอนุทินกับคุณอันวาบอก เพราะทรัมป์เนี่ยบอกว่า ผมใช้ภาษีศุลกากร
บอกค่ะ
Just today, I stopped a war. I won't go into which one, but you'll be able to figure it out.
Cambodia, Thailand.
But I, that was quick. You're very smart. Good, thank you. But just today, I stopped a war by the use of tariffs. Uh, oftentimes, I'm able to do that. And if you think of the cost of war, just forget about death, which is number one.
Is that confirmation? Uh, Cambodia, Thailand, you stopped it?
Uh, they're doing great. They were not doing great. And then, you know, they had a conflict, as you know.
Yes, sir.
And I spoke to the prime ministers of both countries, and they're doing great. I think they're gonna be fine.
โดยการที่การเจรจาภาษีการค้ากลับมาเป็นปกติโดยเร็วที่สุด
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าดูจากทรัมป์ซึ่งอย่างที่บอกทรัมป์พูดเนี่ยว่าใช้ภาษียุติ หมายความว่าตีความจากทรัมป์ก็แปลว่าต้องยุติการตอบโต้กัน รวมถึงปฏิบัติการกลับมาในปฏิญญากัวลาลัมเปอร์ หลังจากที่ฝ่ายไทยเนี่ยประกาศโดยนายกอนุทินว่าจบแล้ว ไม่มีแล้วสี่ข้อทรัมป์เนี่ยก็แปลว่าข้อที่หนึ่งต้องหยุด ข้อที่สองกลับมาในปฏิญญา แต่เมื่อวานนี้ฟังดูแล้วเนี่ยจากโฆษกรัฐบาลสิริพงษ์อังคสุกุลเกียรติท่านผู้ชม โดยคุณสิริพงษ์ก็ไล่เรียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ว่าหนังสือของผู้แทนการค้าสหรัฐเนี่ยมันมาก่อน หลังจากนั้นนายกอนุทินชาญวีรกูลก็ได้พูดคุยกับทรัมป์และได้อธิบายให้ทรัมป์เนี่ยเกิดความเข้าใจ เมื่อผู้นำสหรัฐคือทรัมป์รับฟังเหตุผลจากนายกอนุทินแห่งประเทศไทยแล้วก็เข้าใจ โดยคุณอนุทินให้เหตุผลไปว่าคนทำผิดไม่ใช่ไทย แต่เป็นกัมพูชาที่มีพฤติกรรมละเมิดปฏิญญาวางทุ่นระเบิดใหม่ ผิดเงื่อนไข เรื่องนี้เนี่ยฝ่ายไทยยอมไม่ได้ คุณสิริพงษ์ให้สัมภาษณ์ที่พรรคเมื่อวานนี้ แล้วก็ยืนยันว่าจะขอเดินตามแนวทางสันติวิธี แต่จะเดินหน้าต่อไปได้ก็ต่อเมื่อ
ฝ่ายกัมพูชาแสดงความจริงใจค่ะอย่างเช่นหาคนออกมายอมรับผิดขอโทษญาติผู้ที่รับบาดเจ็บและคนไทยอย่างจริงใจรวมถึงมีมาตรการป้องกันไม่ให้มันเกิดแบบนั้นขึ้นอีก
นี่ฮะ รวมทั้งต้อยความร่วมมือเรื่องการเก็บกู้ทุ่นระเบิด ก็แปลว่าโฆษกรัฐบาลบอก เราจะกลับมาในปฏิญากัวลาลัมเปอร์ก็ต่อเมื่อเขมรเนี่ย
ต้องแสดงความจริงใจต้องหาคนผิดต้องขอโทษญาติแล้วก็มีมาตรการป้องกันไม่ให้เกิดแบบนี้อีก
แต่ทั้งนี้ประเด็นที่เกิดขึ้น ก็ได้รับคำยืนยันจากผู้นำมาเลเซียซึ่งได้คุยกับทรัมป์แล้ว ยืนยันถึงความเข้าใจนี้ด้วยเช่นเดียวกันก็คือจะยังไม่กลับจนกว่าเขมรจะขอโทษ ในส่วนของภาษีจึงจะมีการเดินหน้าเจรจากันต่อไปซึ่งแยกออกจากเรื่องชายแดน และวันนี้หลังจากเกิดความสับสนกันในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา รัฐบาลจะจัดที่มีการแถลงข่าวบ่ายสองโมงโดยกระทรวงกลาโหมกระทรวงต่างประเทศและกระทรวงพาณิชย์
จะแถลงแผนดำเนินการชายแดนไทยกัมพูชาและการเจรจาภาษีสหรัฐค่ะ
ประมาณหกแผนงานที่ทำเนียบรัฐบาล มันจะเกี่ยวข้องกับกรณีสี่ข้อในปฏิญญาหรือไม่ประการใดแต่ฟังจากโฆษกรัฐบาลชัด เรายังไม่กลับในปฏิญญาจนกว่าเขมรจะขอโทษรับผิดชอบและหลักประกันว่าจะไม่เกิดขึ้นอีก อ่ะไปฟังเสียงดู
สิ่งที่สหรัฐอเมริกาหรือแม้แต่เสียงที่มาจากทางฝั่งมาเลเซียนะครับพูดออกมาก็คงชัดแล้วนะครับว่ามันไม่ได้เป็นสาระสำคัญเพราะท่านนายกเนี่ยคืออย่างที่เรียนครับท่านนายกเนี่ยส่วนมากเนี่ยจะตอบคำถามตามคำถามของนักข่าว วันนั้นเนี่ยสื่อมวลชนมีถามท่านนายกถามว่าถ้าเกิดเขาใช้กดดันล่ะนะครับท่านนายกก็ตอนแรกท่านนายกก็บอกไปแล้วว่าแยกกันไม่เกี่ยวกันแล้วเขาก็บอกถ้าเกิดว่าเขาจะไม่ซื้อของไม่อะไรล่ะ ท่านนายกก็พูดไป ตามหลักเหตุผลนะครับท่านนายกก็พูดไปตามหลักเหตุผลว่าเราก็จำเป็นจะต้องมีตลาดใหม่ๆเพิ่มซึ่ง ทางกระทรวงพาณิชย์ก็ออกมายืนยันนะครับว่าการค้าขายกับประเทศสหรัฐอเมริกามีความจำเป็นในขณะเดียวกันเราก็ต้องหาทางเลือกอื่นๆเพิ่มเติมด้วยเพื่อเป็นการขยายตลาดการส่งออกให้กับคนไทยครับ
นี่ฮะท่านผู้ชม คือคุณสิริพงศ์บอกประเด็นที่พรรคฝ่ายค้าน โดยเฉพาะพรรคเพื่อไทย พยายามจะหยิบประเด็นเรื่องคุณอนุทิน ไปท้าทายสหรัฐด้วยการไปบอกว่าเดี๋ยวหาตลาดใหม่ ต้องไม่ไป พึ่งพา หายใจจากประเทศประเทศเดียวหาตลาดการค้า ไม่สนใจแล้วจะยกเลิกปฏิญญากัวลาลัมเปอร์เนี่ย เป็นการให้สัมภาษณ์เพราะนักข่าวถาม แต่ในความเป็นจริงเนี่ยคุณสิริพงศ์นายกพูดเอง
บนเวทีวปอค่ะ
นักข่าวไม่ได้ถาม
ค่ะ
แล้วมาถามอีกทีหลังจากลงมาก็ยืนยันเอาไปฟังบนเวทีวปอก็ได้
เจรจาการค้าภาษีเป็นยังไง ไม่สนแล้วครับ ขายประเทศนี้ไม่ได้ก็ต้องไปหาประเทศอื่นขายครับ ภาคเอกชนต้องช่วย เราจะเอาชีวิตเราไปฝากไว้กับประเทศประเทศเดียวได้ยังไงล่ะ ภาคเอกชนจะเข้าใจเรื่องนี้ดีเลย มีใครหาลูกยอมอยู่กับลูกค้าคนเดียว เราต้องทำให้จุดแข็งของเรา สามารถดีลกับทั่วโลกได้ ส่วนนี้ปิดไป no problem ไปหาที่อื่นได้ ถ้าเขาใช้ภาษีมา เราก็ต้องหาตลาดใหม่ เพราะสมาชิกของประเทศอื่น ก็โดนภาษีนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาคนที่โดนกระทบมานั่งคุยกันเอง สุดท้ายภาษีที่มันสูงมากๆ ผมพูดอย่างนี้เขาอาจจะขึ้นเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ได้ แต่สุดท้ายคนที่เดือดร้อนคือผู้ซื้อ เราเป็นผู้ผลิตครับ เราก็ต้องหันมาซื้อของเราให้มากที่สุด แล้วก็เอาส่วนที่เราหาตลาดใหม่ได้ไปขายอยู่ข้างนอก ก็ต้องอยู่ให้ได้ในยุคนี้นะครับ สร้างศักยภาพตนเองให้มากที่สุด
นั่นแหละฮะประเด็นนี้เนี่ยคุณสิริพงศ์พยายามที่จะบอกว่าประเด็นที่นายกรัฐมนตรีได้พูดเนี่ยเป็นการให้สัมภาษณ์เพราะว่าสื่อสารมวลชนถามใช่ไหม
คือประมาณว่าวันนั้นถูกถามว่าถ้ามีการใช้ภาษีสหรัฐมากดดันเนี่ยจะทำอย่างไร
อืม
นายกก็เลยต้องชี้แจงไปแบบนั้นค่ะว่าต้องแยกกันเรื่องภาษีกับเรื่องชายแดน
ในความเป็นจริงนายกพูดเองก่อนแล้วต่อมาถึงสัมภาษณ์พนักข่าวได้ฟังก็ตาหูผึ่งแล้วก็มาถามย้ำเนี่ย
ความพร้อมอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วครับนะครับ เราเป็นประเทศที่พึ่งพารายได้จากการส่งออกเป็นหลัก ดังนั้นเราก็ต้องมีหน้าที่ในการที่จะแสวงหาโอกาสนะครับ หาตลาดใหม่ๆอยู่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 ตลอดเวลา ต้องมีหน้าที่ในการพัฒนาคุณภาพสินค้าของประเทศไทยนะครับ ให้เป็นที่ต้องการของทั่วโลกให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ซึ่งศักยภาพตรงนี้ประเทศไทยมีอยู่แล้ว เราจะไม่ให้สิ่งเหล่านี้มาเป็นตัวฉุดหรือตัวที่ทำให้เราต้องไปเสียเปรียบ แล้วก็ทำให้อธิปไตยของเราเนี่ยถูกก้าวล่วงนะ ก็ทางกระทรวงต่างประเทศเขาก็ดำเนินการเรื่องนี้อยู่นะครับ แน่นอนครับ
กำลังทหารที่เตรียมพร้อมท่านนายกพยักหน้าระบอกแน่นอนอันนี้คือวันเดียวกันนั่นแหละ แต่ถึงกระนั้นก็เถอะ ท่านโฆษกรัฐบาลสิริพงศ์ยืนยันนะครับท่านผู้ชม ประเด็นที่ว่านี้กรณีที่ถูกวิจารณ์ว่าท้าทายสหรัฐจะเกิดผลเสีย คุณสิริพงศ์ก็บอกก็ผู้นำสหรัฐคือทรัมป์กับนายกมาเลเซียอันวา ก็บอกชัดเจนแล้วว่าไม่ใช่สาระสำคัญ ไม่ใช่ไม่ใช่สาระสำคัญ ขณะที่เรื่องนี้ ในซีกมุมของพรรคเพื่อไทยหัวหน้าพรรคจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เมื่อวานได้โพสต์เลย การบริหารประเทศต้องอยู่บนหลักคิดและการประเมินสถานการณ์อย่างรอบด้าน ไม่ใช่การตอบสนองด้วยอารมณ์หรือคำพูดที่ขาดการชั่งน้ำหนัก เพราะถ้อยคำของผู้นำ
ไม่ได้สะท้อนแค่ความคิดเห็นส่วนตัวแต่สะท้อนท่าทีของประเทศไทยทั้งประเทศต่อประชาคมโลก
หัวหน้าพรรคเพื่อไทยระบุว่าเหตุการณ์ล่าสุดทำให้เห็นว่าการสื่อสารที่ขาดความรอบคอบ
หรือการใช้ถ้อยคำที่อาจตีความได้หลากหลาย
ส่งผลกระทบในระดับการทูตและเศรษฐกิจได้ทันที ข้อที่จริงแล้วประเทศไทยควรอยู่ในจุดที่มีหลักฐานรองรับ และสามารถยืนยันต่อนานาชาติว่าเหตุการณ์การระเบิดเริ่มจากกัมพูชา แต่กลายเป็นว่าการส่งสัญญาณที่คลาดเคลื่อนของนายกรัฐมนตรี
กลับทำให้ประเทศต้องเผชิญความกดดันจากหลายทิศทาง
แม้ว่าเราจะมีพื้นฐานที่ดีที่น่าจะได้ใช้สร้างความได้เปรียบได้ดีกว่านี้ แล้วก็ย้ำว่าประเด็นเรื่องการค้า ประเทศไทยมีมูลค่าการค้ากับสหรัฐประมาณสามล้านล้านบาทต่อปี
ตัวเลขเหล่านี้ไม่ใช่เพียงสถิติในเอกสารราชการแต่มันสะท้อนถึงรายได้และความเป็นอยู่ของประชาชนหลายสิบล้านคน
อืม
การสื่อสารทางการเมืองที่เชื่อมโยงประเด็นเศรษฐกิจกับความมั่นคงโดยไม่ประเมินผลกระทบให้รอบด้านจึงอาจจะทำให้ความร่วมมือสำคัญหลายด้านชะงักงันรวมถึงมาตรการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งกระทบกับประชาชนโดยตรง
พูดตรงๆคือวิจารณ์คุณอนุทินว่าไปสื่อสารตั้งใจพูดออกมาเชื่อมประเด็นเศรษฐกิจเข้ามาเอง กับประเด็นเรื่องความมั่นคงก็อย่างที่บอกท่านไปพูดเอง มันมีผลกระทบ และกระทบทั้งเรื่องความร่วมมือทางการค้ารวมถึงการปราบปรามคอลเซ็นเตอร์ แล้วก็ยกว่าประเด็น ประเทศไทยเคยได้ใช้ทั้งทวิภาคีคือสองประเทศทวิภาคีอาพหุภาคีคือหลายประเทศและการทูตเชิงรุก ทำให้เราสามารถสร้างความได้เปรียบได้อย่างต่อเนื่องแต่ในครั้งนี้ประเทศไทยกลับไม่ได้ใช้กลไกเหล่านั้น ข้อมูลถูกสื่อสารออกไปไม่ทันการตีความของนาชาตินานาชาติ วันนี้ไทยจึงอยู่ในจุดที่ถูกกดดันจากทั้งสองด้าน
ทั้งจากประเทศคู่กรณี
ทั้งจากประเทศคู่กรณีคือกัมพูชาและ
จากประเทศที่เป็นคู่ความร่วมมือสำคัญ
ทั้งที่เราสามารถบริหารจัดการได้ดีกว่านี้ คุณจุลพันธ์ระบุการสื่อสารและการดำเนินการการทางทูต ถูกวางอย่างเป็นระบบ ต้องถูกวางอย่างเป็นระบบและแม่นยำกว่านี้ เมื่อผลลัพธ์ของการบริหารนำพาให้เราสูญเสียความได้เปรียบและกลับต้องเผชิญกับเหตุการณ์ยากลำบาก ประเทศไทยควรเดินต่อไปอย่างไร ที่จะรักษาประโยชน์ชาติและประชาชน คือไปโยงเอาเรื่องการค้าเข้ามาและก่อให้เกิดผลกระทบ ขณะที่โคอ่าไม่ใช่โฆษก เลขาธิการนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ คุณกวางไตรสุรีไตรสรณกุล อาจตอบโต้คุณจุลพันธ์อย่างดุเดือด ที่ออกมากล่าวหาว่าคุณอนุทินขาดความรอบคอบด้านการสื่อสาร จนทำให้ประเทศไทยตกในภาวะกดดันจากหลายฝ่าย คุณไตรสุรีระบุว่าเป็นความเห็นที่คลาดเคลื่อนจากข้อเท็จจริงนะคุณจุลพันธ์ มันกลับสะท้อนเห็นความพยายามที่จะกล่าวหาเพื่อหวังผลทางการเมืองมากกว่าตรวจสอบข้อมูลให้ครบถ้วนก่อนพูด คุณไตรสุรีระบุว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา นายกรัฐมนตรีอนุทิน สื่อสารกับประชาชนอย่างเปิดเผยและตรงไปตรงมา ในทุกขั้นตอน ที่คลี่คลายความขัดแย้งไทยกัมพูชา รวมถึงทุกการหารือกับผู้นำต่างประเทศทั้งความมั่นคงชายแดนท่านก็สื่อสารโดยตรงและเปิดเผยต่อสาธารณะเพื่อให้ประชาชนรับรู้ข้อมูลข้อเท็จจริงมากที่สุด สิ่งที่นายกรัฐมนตรีอนุทิน คุณกวางระบุว่าดำเนินการต่อกัมพูชาไม่ใช่การสร้างความขัดแย้ง
แต่เป็นการปกป้องผลประโยชน์และศักดิ์ศรีของประเทศเพื่อไม่ให้ประเทศไทยถูกแทรกแซงหรือย่ำยี
อีกทั้งข้อมูลล่าสุดที่ได้รับจากอันวาก็อย่างที่บอกไปเนี่ย
หลังจากที่ได้คุยกับทรัมป์
ระบุชัดว่าสหรัฐ ไม่เชื่อมโยงประเด็น ปฏิญญา กับการเจรจาภาษีอ้างอิงจากอันวาที่โพสต์ข้อความ
ซึ่งเป็นข้อยืนยันว่าประเทศไทยไม่ได้เสียเปรียบค่ะแล้วก็ท่าทีของรัฐบาลไทยได้รับความเข้าใจจากนานาชาติอย่างชัดเจน
นั่นก็แปลว่าคุณไตรสุรีท่านเลขาธิการนายกยืนยันว่านายกอนุทิน เปิดเผยกับสาธารณะตรงไปตรงมา แล้วไม่ได้เกิดผลกระทบนี่ นี่ฮะยืนยัน ขณะที่ฝ้ากของอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงต่างประเทศรัฐบาลที่แล้ว คุณรัชชารีจันทร์ ก็ตั้งคำถามต่อเนื่องครับตัวชม ไหนบอกว่าไม่แคร์ภาษีสหรัฐ และมาดิ้นรนเพื่ออะไร ในทำนองตั้งคำถามถึงคุณสิริพงศ์ ประเด็นก็คือว่าคุณอนุทินจำเป็นอย่างไรที่ต้องไปพูดท้าทายสหรัฐเขาก่อนหน้าเช่นนั้น
ไทยจะดำเนินการตอบโต้กัมพูชาอะไรในวิสัยที่ทำได้ก็ควรทำไปเลย
แต่จะต้องไปพูดท้าทายสหรัฐที่มีจะทำให้มีผลเสียต่อไทยตามมาและเข้าทางเขมรเพื่ออะไร แล้วก็ตั้งคำถามว่าตกลง ที่คุณอนุทินเคยพูดบนเวทีปอไม่สน ตกลงไม่แคร์ภาษีรัฐสหรัฐแล้วอย่างที่พูด
หรือยังจะไปขอเจรจาหรือยังจะไปขอเข้าเจรจาต่อเอาให้